ดึงดึง ดึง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 นี่คือคลิปที่จะแสดงให้เห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายกว่าที่คุณคิด ถ้าเปรียบเทียบว่าฉลามคืออนุภาคของบุหรี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานแก่ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่โรงพยาบาลศรีสะเกษค่ะ เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 ค่ะพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีได้เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การสู้รบในชายแดนไทยกัมพูชาโดยส่วนใหญ่เป็นประชาชนที่ออกมาจับจ่ายซื้อของในร้านสะดวกซื้อและใช้บริการปั๊มน้ำมันปตท.กันทรลักษณ์ได้ถูกสะเก็ดระเบิดจากลูกปืนใหญ่ BM21 ของกัมพูชาได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลกันทรลักษณ์อย่างเร่งด่วนก่อนส่งต่อมารักษาที่โรงพยาบาลศรีสะเกษจำนวน 7 รายประกอบด้วยนายสรายุทธบุรกรอายุ 26 ปีจ่าสิบตรีวชิระกุศลพันธ์อายุ 32 ปีนางสาวภัทรพรรัตนพันธ์อายุ 28 ปีนางสาวพรสุภักดิ์การธนสารอายุ 48 ปี นายพลกฤษชัยคำพาอายุ 34 ปีนายนองเงินลุนอายุ 48 ปีและนางสาวจตุพรสิงหัตทิศอายุ 20 ปี สำหรับพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบกันจะเป็นประชาชนในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์ที่เป็นรอยต่อชายแดนไทยกัมพูชาใน 7 ตำบลได้แก่ตำบลเสาธงชัยตำบลภูผาหมอกตำบลโนนสำราญตำบลบึงมะลูตำบลรุงตำบลซำตำบลทุ่งใหญ่และตำบลละลายในเบื้องต้นเมื่อได้รับบาดเจ็บจะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลกันทรลักษณ์แต่เนื่องจากผู้ได้รับบาดเจ็บบางรายมีความรุนแรงมากเพื่อความปลอดภัยประกอบกับเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยจึงจำเป็นต้องย้ายผู้ป่วยทั้ง 7 รายเข้าพักรักษาในโรงพยาบาลศรีสะเกษทั้งหมดขณะนี้ทั้งหมดปลอดภัยแล้วและอยู่ในการดูแลของแพทย์และพยาบาลอย่างใกล้ชิดซึ่งการได้รับพระราชทานสิ่งของและของเยี่ยมในครั้งนี้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ แก่ผู้ประสบภัยเป็นอย่างยิ่งค่ะ หลวงพ่อพุธซึ้งใจทหารหาญอดหลับอดนอนอดมื้อกินมื้อ เพื่อรักษาอธิปไตยของชาติ สวดมนต์ขอคุณพระคุ้มครองค่ะ เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 ค่ะ ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวอำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษพระครูโกศลศิกกิจ หรือหลวงพ่อพุธวายาโม เจ้าคณะอำเภอภูสิงห์ธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่า วันนี้เป็นวันแรกที่ทางอำเภอภูสิงห์ซึ่งเป็นพื้นที่1ใน4อำเภอเป็นพื้นที่สีแดง และได้ประกาศให้ชาวบ้านทั้ง7ตำบล รวมทั้งพระสงฆ์และสามเณรได้ทำการอพยพออกจากพื้นที่ไปอยู่ในวัดที่ห่างไกลโดยด่วนเพื่อความปลอดภัย เนื่องจากทางฝ่ายปกครองได้รับแจ้งจากฝ่ายความมั่นคงว่า ทางทหารฝั่งกัมพูชาได้เคลื่อนยุทโธปกรณ์มาตั้งบริเวณตรงข้ามจุดผ่านแดนถาวรช่องสงามชายแดนไทยกัมพูชาอำเภอภูสิงห์จึงได้เดินทางมาเยี่ยมชาวบ้านผู้อพยพตามศูนย์พักพิงต่างๆเพื่อให้กำลังใจและช่วยเหลือในเรื่องของอาหารน้ำดื่มแบ่งเบาภาระส่วนราชการ อย่างไรก็ตามอาตมาก็ขอให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อดหลับอดนอนแล้วก็อาจจะอดอาหารด้วยบ้างเป็นบางครั้งเสียสละเพื่อส่วนรวมเพื่อประเทศชาติก็อยากจะขอเป็นกำลังใจขอให้คุณพระคุ้มครองปัดเป่าให้ปลอดภัยทุกนายด้วยค่ะ ด้านสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าจุฬาภรณ์เตรียมขนย้ายเสือ 16 ตัวออกนอกพื้นที่หวั่นเหตุหลุดกรงเป็นอันตรายต่อประชาชนค่ะ เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 ค่ะ นายสาธิตพันธุมาศหัวหน้าสถานีเพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์ป่าจุฬาภรณ์ตำบลปลือใหญ่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า สถานีเพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์ป่าจุฬาภรณ์มีสัตว์ป่าในการดูแลจำนวนประมาณกว่า 500 ตัว บนพื้นที่กว่า 6,000 ไร่ ในเขตรอยต่อของ 3 อำเภอคืออำเภอภูสิงห์อำเภอขุขันธ์และอำเภอขุนหาญเป็นพื้นที่เพาะเลี้ยงขยายพันธุ์สัตว์ป่าก่อนที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเพื่อเป็นการรักษาความสมดุลของระบบนิเวศของป่ามีสัตว์ป่านานาชนิดแยกเป็นประเภทแบ่งเป็นโซนสัตว์กีบอาทิเก้งกวางเนื้อทรายละองละมังเป็นต้นและโซนสัตว์ปีกอาทิอินทรีเหยี่ยวไก่ฟ้าเป็นต้น รวมถึงโซนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอาทิลิงนางอายอีเห็นชะมดและอื่นๆอีกมากมายซึ่งสัตว์ส่วนใหญ่ที่สุดที่เราทำการเพาะเลี้ยงในสถานีแห่งนี้คือเสือโคร่งจำนวน 15 ตัวและเสือดาวจำนวน 1 ตัวรวมเป็นเสือ 16 ตัว สำหรับสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในขณะนี้ พื้นที่อำเภอขุขันธ์ซึ่งเป็นพื้นที่ตั้งของสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าจุฬาภรณ์ถือเป็นพื้นที่สีแดงตามคำสั่งของฝ่ายความมั่นคง ตอนนี้คือรอฟังสัญญาณจากทางอำเภอขุขันธ์ว่าจะมีคำสั่งการให้มีการอพยพหรือไม่ จากนั้นจะแจ้งผู้บังคับบัญชาเพื่อขออนุมัติคำสั่งในการเคลื่อนย้ายสัตว์ป่าประเภทเสือโคร่งและเสือดาวรวม 16 ตัวออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วน เนื่องจากหากเสือตกใจหรือกรงคอกเสือถูกทำลาย เสือหลุดกรงจะเป็นอันตรายกับพี่น้องประชาชนได้ จึงจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายเสือออกนอกพื้นที่เพื่อความปลอดภัย ทั้งนี้ได้เตรียมทีมสัตวแพทย์และสวนสัตว์อุบลราชธานี ร่วมกับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานี พร้อมกับนำกรงสำหรับเคลื่อนย้ายเสือทุกตัวไว้พร้อมแล้ว ซึ่งต้องใช้ความชำนาญและระมัดระวังเป็นอย่างมาก โดยขั้นตอนแรกคือการวางยาสลบ จากนั้นรอเวลายาออกฤทธิ์จนเสือหลับ ใช้ยาเร่งไม่ได้ต้องค่อยๆดำเนินการ แล้วจับเข้ากรงทีละตัวด้วยความระมัดระวัง ปิดล็อกกรงและรอเสือฟื้น กระทั่งรู้สึกตัวตื่นจากยาสลบ ซึ่งจะสามารถดำเนินการเคลื่อนย้ายได้ โดยการเคลื่อนย้ายเบื้องต้นจะใช้รถยนต์บรรทุก 6 ล้อจำนวน 2 คัน ซึ่งจะสามารถบรรทุกได้คันละ 3 ตัว รวมครั้งละ 6 ตัวไปยังสวนสัตว์อุบล ด้วยระยะทางประมาณกว่า 100 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง ซึ่งคาดต้องทำการขนย้ายจำนวน 3 รอบถึงจะหมด ส่วนสัตว์อื่นๆ จะยังไม่ได้ทำการอพยพ เนื่องจากกรงมีขนาดใหญ่และกว้างค่ะ และโรงพยาบาลศรีสะเกษเปิดรับบริจาคโลหิตสำรอง รองรับภาวะฉุกเฉิน เหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ที่หอประชุมกิจเจริญไทยโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษโรงพยาบาลศรีสะเกษได้ร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษเปิดรับบริจาคโลหิตสำรองรองรับภาวะฉุกเฉิน จากเหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยกัมพูชา โดยมีนักเรียนและผู้ปกครองต่างสมัครใจมาบริจาคโลหิตเป็นจำนวนมาก โดยปกติทางโรงพยาบาลศรีสะเกษขาดแคลนโลหิตสำรองอยู่แล้ว เมื่อเกิดเหตุการณ์สู้รบกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ได้ส่งผลทำให้เจ้าหน้าที่ทหารหาญที่ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ ได้รับบาดเจ็บและสูญเสียชีวิต ตลอดจนประชาชนก็ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเช่นกัน โรงพยาบาลศรีสะเกษจึงต้องการโลหิตสำรองรองรับภาวะฉุกเฉินดังกล่าวเป็นจำนวนมาก นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและนางสาวภัคนันท์ศิลาอาจนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษในฐานะพ่อเมืองแม่เมือง จึงขอเชิญชวนให้ชาวจังหวัดศรีสะเกษผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงได้ร่วมกันบริจาคโลหิตให้กับโรงพยาบาลศรีสะเกษให้มากที่สุด เพื่อให้เพียงพอเพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินดังกล่าวร่วมกัน ขณะเดียวกันผู้บริจาคโลหิตถือได้ว่ามีส่วนร่วมสนับสนุนภารกิจสำคัญในการปกป้องอธิปไตยของชาติด้วย โดยสามารถเข้าไปแจ้งความประสงค์ในการบริจาคโลหิตได้ทุกวันที่โรงพยาบาลศรีสะเกษค่ะ ด้านอำเภอกันทรารมจัดตั้งศูนย์รองรับผู้อพยพจากชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์รองรับกว่า 500 คนค่ะ เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 ค่ะ นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและนางสาวภัคนันท์ศิลาอาจนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษได้ติดตามและเยี่ยมให้กำลังใจ ประชาชนที่อพยพจากปัญหาสู้รบชายแดนไทยกัมพูชาที่เข้าพักในศูนย์วัดกันทรารมอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษโดยมีประชาชนจากบ้านหนองศาลาเหนือบ้านหนองศาลาใต้บ้านศรีสะอาดและบ้านบึงมะลูตำบลบึงมะลูอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษได้อพยพเข้ามาพักอาศัย ซึ่งในเบื้องต้นตั้งเป้ารองรับประชาชนได้ประมาณ 300 คนแต่ขณะนี้ได้มีประชาชนอพยพเข้ามาพักอาศัยมากถึง 509 คนแล้ว พระครูนิวิตบุญกิจเจ้าคณะตำบลดูนเจ้าอาวาสวัดกันทรารมจึงได้เมตตาเปิดศาลาวัดรองรับทั้งหมด 3 หลังขณะที่อาหารการกินและเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆทางเทศบาลตำบลกันทรารมได้จัดหาอาหารและน้ำดื่มไปรองรับในเบื้องต้นแล้ว ขณะที่ประชาชนในพื้นที่ที่ได้ทราบข่าวก็เลยนำข้าวของมาร่วมสมทบในการดูแลพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องอีกด้วยเพื่อเป็นการบำรุงขวัญและกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันค่ะ และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษจัดโครงการให้ความรู้และคัดกรองไวรัสตับอักเสบ B และ C รู้เร็วรักษาไวห่างไกลมะเร็งตับประจำปี 2568 ค่ะ เมื่อเวลา 9:30 น.ของวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ค่ะณ ห้องประชุมเกาะกลางน้ำสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 80 พรรษาเกาะห้วยน้ำคำ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายแพทย์ธนงวีระแสงพงศ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้และคัดกรองไวรัสตับอักเสบ B และ C รู้เร็วรักษาไวห่างไกลมะเร็งตับประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีนายแพทย์เสกสรรจวงจันทร์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษนายสุรศักดิ์เตรียมพิทักษ์ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองศรีสะเกษนายศักดิ์ชัยเตรียมพิทักษ์ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองศรีสะเกษวิทยากรเจ้าหน้าที่บุคลากรและภาคีเครือข่ายภาคประชาชนเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ตามที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษโดยกลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อร่วมกับกองสาธารณสุขเทศบาลเมืองศรีสะเกษได้จัดทำโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้และคัดกรองไวรัสตับอักเสบ B และ C รู้เร็วรักษาไวห่างไกลมะเร็งตับประจำปีงบประมาณ 2568 โดยกำหนดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องการป้องกันโรคไวรัสตับอักเสบ B และ C ตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงค้นหาผู้ติดเชื้อเพื่อนำผู้ตรวจพบเชื้อไวรัสตับอักเสบเข้าสู่ระบบการรักษาทางการแพทย์ของรัฐ โครงการนี้มีส่วนสนับสนุนนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขด้านมะเร็งครบวงจร โดยกิจกรรมตามโครงการดังกล่าวกำหนดดำเนินการคัดกรองประชากรกลุ่มเสี่ยงในเขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยประชาชนในเขตเทศบาลที่เกิดก่อนปี 2535 หรือผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงเช่นผู้ที่เคยได้รับเลือดปลูกถ่ายอวัยวะและได้รับการฟอกไตก่อนปี 2535 ผู้ที่มีประวัติเคยใช้ยาเสพติดชนิดฉีดกลุ่มชายรักชายและบุคลากรทางการแพทย์จำนวน 400 คนนายแพทย์ธนงวีระแสงพงศ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่าโรคไวรัสตับอักเสบบีถือเป็นภัยสุขภาพที่คุกคามในระยะยาวมีช่องทางการติดเชื้อคือทางเลือดเพศสัมพันธ์และการถ่ายทอดเชื้อจากแม่สู่ลูกซึ่งเป็นเชื้อไวรัสที่อันตรายมากหากได้รับเชื้อแล้วไม่เข้าสู่กระบวนการรักษามีโอกาสเป็นตับอักเสบเรื้อรังตับวายตับแข็งและมะเร็งตับได้โรคไวรัสตับอักเสบบีสามารถป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไวรัสตับอักเสบบีและรักษาได้ด้วยการรับประทานยาต้านไวรัสเพื่อควบคุมปริมาณไวรัสในร่างกายลดภาวะการเกิดผังผืดของตับชะลอการเกิดตับแข็งและลดการเกิดมะเร็งตับแต่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ดังนั้นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษจึงเร่งส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญของโรคไวรัสตับอักเสบ B และ C สามารถประเมินความเสี่ยงของตนเองและคนรอบข้างหากมีพฤติกรรมเสี่ยงให้เข้ารับบริการตรวจคัดกรองและการรักษาโรคไวรัสตับอักเสบ B และ C โดยเร็วค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร 0854950835
เลิกเหล้าได้3 เดือน เปลี่ยนไปเยอะเลย
คือมันไม่ชินเลยอะค่ะ ดูเป็นคนละคนเลย เมื่อก่อนตอนกินเหล้าขอบตาดำเพราะว่านอนไม่พอ แถมยังอ้วนลงพุง จนคนคิดว่าจะเป็นหมูอยู่ละ น่ะ
เลิกได้เนี่ยก็ดีแล้วครับ งดเหล้าแค่3 เดือนเองน่าจะใส ขอบตาก็ไม่ดำ พุงก็ยุบ สุขภาพก็ดี คือหมายถึงคนนะฮะ
ผมเลิกเหล้ามา3 เดือนแล้วครับ สุขภาพผมดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีเงินเก็บ
ทนมาได้ต้อง3 เดือน สู้ๆนะครับ
แล้วก็ยังมีซิกแพคด้วยนะครับ
ก็ตามนั้นแหละครับ งดเหล้าเข้าพรรษาแค่3 เดือนเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เลย